สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ชัยสายหาก็จะกลับมาเล่นเกม Tom Th Clancy's The Division 2กันนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเอ่อผมก็เวล18 8เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เมนมิชชั่นต่อไปนี่นี่ก็คือจะเป็นที่ DCD Headquarters นะครับ รวัลที่จะได้นี่ก็คือจะเป็น1นึ่งสกิลอันล็อกนะครับแล้วก็ Campus s e ตเ l e m ์ n t นี่อัปเกรดนะครับค่าประสบการณ์ที่ได้ก็จะประมาณ1,14687แต้มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจัดการบอสที่ชื่อว่าเดอะเบลดได้นะครับก็จะได้อ่าไอเทมระดับสีน้ำเงินนะโอเค เดี๋ยวเราจะทำการแมชเมคกิ้งกันนะครับหาคนมาร่วมเล่นด้วยกันโอเคไม่งั้นเดี๋ยวลุยเข้าไปก่อนแล้วกันรอนานละโอเค okay, the, the นะโอเค sir ดีเดิร์สเดิร์ด DCD Admin Building นะโอเคคน สำรวจตึกนั่นเองขึ้นไปโอ้โหมีกี่ตัววะเนี่ยหนึ 1, 2, ่งสองสามมีตัวระเบิดด้วยวะ โอ้ยยิงโล่ใหญ่เลยเอ้ยเอาปลาเราเบิดแล้วมา มามามีไหมหูไม้อีกแล้วหัวม่วงโอเคเหนื่อยเล่นคนเดียวเหนื่อยเหนื่อยโอ้ มามานี่แน่เฮ้ยอ้ย,อยใครเล่นรถทามิยาวะอย่าบึ้มเลยมึง แคชช็อตโอเคโอเคต่อไปโลเคตัเทอร์มินัลนะเออมันอยู่ตรงไหนว่าตรงนี้มีอะไรจ๊ะไม่มีอีก โอเคเดี๋ยวรีสต็อกแป๊บหนึ่งเก็บอะขึ้นไปดูกันข้างบนราเบ่อมาเค หมดหรือยังโอเคไม่มีอะไรใช่ปะไม่มีอะไรโอเคต่อไปจะเป็นอ่อ uh, secure the area a d link I s to the terminal นะ okay connection established dcd data stream enabled okay right, so right, we're we're done. Done. there's an active lab on the north side close to you your first priority should be to shut that down okay you are now group leader, you you group leader. leader. Okay. an agent from your clan has joined your team okay group augmentation activated Oh, my friend. Wait. My friend is a high level friend. 85, Oh, Looks like the best way to take the lab offline is the decontamination protocol. That's just a fancy way of saying everything is sterilized. Isaac's not detecting the gas needed for the decon process. They must have disabled the line. Hit the main fuel line in the basement. That should get it flowing again. Okay, follow him. Open the fuel line. That should give the decon protocol enough gas to run. Oh, Oi. โอ้ยโอเคโอ้ยอาช่วยเพื่อนก่อนครับ the decontamination protocol can be initiated from a panel in the lab above you Stay put once you pull the trigger and you should be safe. Top floor. You can't miss it. It's right in the middle of the lab. My resembles detected. <coughs> My อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไปทางนี้กันนะครับโอเคเผาเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง <laughs> ไป You <laughs> should be able to access the morgue at the far end of the West Wing construction site. If they haven't been disposing of the corpses properly, we could have another outbreak on our hands. by least the Western building, right? ตะวันตกเหรอโอเคไปที่ตึกตะวันตกนะโอเครีสต็อกของเก็บให้เรียบร้อยอ่ะโอเคได้ถุงมือมา Okay. Ah. Oh, it's a nice night, nice, nice. mm. The outcasts are using blood from an asymptomatic carrier. Someone who's infected but doesn't show symptoms. Yeah. If I'm right, they're weaponizing green poison and turning it loose on the city. ตกใจหมดอ้าวโอ้โหเต็มเลยเอาวื่มกูมจะโดนเรียกค่าเสียหายไหมวะไปทำลิฟต์เขาล่วงไงเข็กลงไปแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายค่าประกันให้ด้วยนะ แล้วต่อไปจะเป็นสังหารศัตรตูให้หมดนะนี่นี่อ้าวเฮ้โอเค,อเคทำลายสอง i play with. Agent, your route out is going to take you into the DCD research library. Hey, while you're in there, do me a favor. Recover everything you can on broad spectrum antivirals. I'm a power power. How? Oh, we're allowed. And how? data analysis lab is just ahead. data you can grab Okay, bye. คต่อไปดาวน์โหลด DCD Research นะโอเคเดี๋ยวอันนี้อะไรวะเวลาเพื่อนเพื่อนยิงปูดเดียวเพื่อนยิงปูดเดียวโอ้โหอุ้ยเอาเราเปิด ในนี้มีอะไรวะมีปืนโอ้ปืนอะไรวะเป็นกนหนักโอ้โหดูเพื่อนสบายมากเลยโอ้โหเพื่อนเราเวลวสูงเลาเรากลัว,ลวไปถึงไหนแล้วเนี่ยยิงปุ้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 งทีเดียวตายเออ อ่ะเพื่อนตามตามใจท่านเลยอ่ะเอาให้เต็มที่เลยโอ้กากไปเลยกูจุดสุดท้ายแล้วนะครับ no response zone โอเคเอสเคปออกไปจากที่นี่กันนะครับโอ้ข้างนอกนี่น่าจะบานทะลุเลยมั้งเนี่ย เ,เพื่อเราสู้สู้โอ้โหเอาเอาโลมาด้วยเว้ย <c oughs> เพื่อนเราไม่กลัวเลยเ <c oughs> อา <c oughs> ตรงไหนอะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงแถวๆเนี้ยเฮ้ยใครเล่นรถแข่งทามิย่าวะ <c oughs> ตายเลยบอสบอสบอสกากเลย เพ <ider> MM <cción> ื่อนเราเพื <vibrating minorities> ่อนโอ้โหเก่งใจกูหน่อยเฮ้ยิงเก่งใจกูหน่อยเฮ้ยโอ้โหอ๋อลูกซองอ่อยอ่อยอ่อยด้านนู้น Great job in there. We've been analyzing the data, and it looks like it's gonna make Kelso very happy. Even if it's gonna take her a while to go through it. Hopefully we'll a commission, the outcasts will be able to send any more Okay, a little bit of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  a little bit over here at the base <Okay. S 2> เอาแหละออกไปจากที่นี่กันโอเคเรามาอยู่ที่แคมปัส,สเซตโทเมนแล้วมีอะไรอีกอะ่ะอันนี้ใครอะ่ะโอติสโอติสเหรอเฮ้ยอามอติส Turns out I'm going to be helping you track down people with bounties on their heads. Uh. Finding folks that don't want to be found is something of a specialty of mine. Trust me. It will be fun. Party unlock law. <sword noise> <sword noise> น่าจะเกี่ยวข้องกับไอระดับโหมดความยากนะโอเคแคมปัดก็มีอะไรมั่งเนี่ยไม่มีนะโอเคมีอะไระอ่ะแล้วอโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ